สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมานะครับ รีวิว ครับผม อ่า ท้ายลูกซองนะครับรางไม้นะครับ ตัวละ สองพันหก รวมส่งนะครับ พร้อมเก็บเงินปลายทางให้นะครับ นี่นะครับ พันท้ายไม้สักครับ อ่า นี่นะครับ บาง พันท้ายนะครับ บางชุดก็มีท้ายไม้สัก บางชุดก็มีท้ายไม้ประดู่ มีไม้ไหนเอาไป ครับผม มาดูการใส่ลูกนะครับ อ่า อ่า นี่นะครับ ล็อก safe อยู่นะครับ อ่า มี ของแถมนะครับ ลูกสอง ยางสอง แล้วก็มี มี แล้วก็มี กระบอกสายด้วยนะครับ ปีกนะครับ เป็นสี่สิบห้าครับ ใส่ยางได้ สองคู่สามคู่นะครับ ตรงนี้หนึ่งคู่นะครับ ตรงนี้สองสามนะครับ อ่า หรือหรือว่าท่านจะเอาปีก roller ก็ใส่ตรงนี้นะครับ สองรูของมันนี้นะครับ อ่า แล้วแต่นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อสั่งงานมาแล้วครับ แล้วก็รองานนะครับ และไม่ต้องรีบนะครับ ส่วน ส่วนที่ผม ค้างงานไว้ ส่งมือสอดรางไม้นะครับ อีกสองวันจะส่งให้เลยนะครับ อ่า ต่อมาดูนะครับ อีกหนึ่งกระบอกนะครับ อ่า ท้ายไม้ประดู่นะครับ เส้น เส้นกันนะครับ มาดู การใส่ลูกนะครับ นี่ครับ ไกนิ่มนะครับ อ่า กด safe นะครับ เออล็อก safe นะครับ กด safe กับกดลงครับ อ่า นี่นะครับ ปีกสี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับ อ่า ท้ายไม้ประดู่นะครับ แล้วแต่ไม้นะครับ ว่าบางชุดก็มีประดู่ บางชุดก็มีไม้อื่นก็ ท่านสนใจอันไหนท่านก็ ไล่ค่อยเอา ไล่ก็ค่อยเอาไป ครับผม สาหน่อยนะครับทรงนี้นะครับ ทำงานอืดครับ อ่า ดูนะครับ ต่อมานะครับ ดูอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ท้ายไม้สักนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ เร่ง ผมเร่งให้ ได้แค่นี้นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกร้อนอะไรบ่อยนะครับ ดูนะครับ ตัวละสอง ตัวละสองพันหกร้อยนะครับ อ่า ล็อก safe กด safe อ่า นี่ครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อสั่งงานมาได้นะครับ อ่าต่อมาดูอีกหนึ่งกระบอกนะครับท้าย ท้ายไม้ประดู่นะครับ อ่า สวยถูก ถูกนะครับราคานี้นะครับ ยังไงก็สำหรับที่สนใจนะครับ ติดต่อสั่งงาน นี่นะครับ อ่าสวยครับแดงนะครับ รางดำนะครับเพราะว่า รางดำกับพานท้ายสีไม้มันได้ได้เข้ากันนะครับอ่า ยังไงก็ ผมขอฝากด้วยนะครับปืนยิงปลานะครับช่างสิงห์ ครับผมขอบครับ